กรรมใดๆก็ตามนะที่พระยาพิชัยดาบหักตลอดถึงบริวารทั้งหลาย นะผู้นำทั้งหลายนะที่พ่วงพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะแม่ทัพนายกองไพร่พลลี้พล แล้วก็เหล่าทหารหาญทั้งหลายเหล่าประชาชนไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินทั้งหมดทั้งสิ้น ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมานะเหล่า ชาวเมือง นะที่ อยู่ใต้การปกครอง นะหรือว่าศัตรูคู่อาฆาตนะ ฝั่งพม่าก็ตาม ฝ่ายไหนก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมาด้วยท่าที่ไม่บริสุทธิ์นะด้วยการเข็นฆ่าประหัตประหารด้วยการฆ่าฟัน นะด้วยการสะกดการจองจำด้วยคุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลายหรือสิ่งใดก็ตามนะที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมานะต่อหมู่เหล่าลูกหลานบริวารด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายนะ ด้วยความลำเอียง ด้วย ความอิจฉาริษยาหรือว่าอคติทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นหรือสิ่งใดก็ตามนะที่เคยลงโทษนะ การกระทำทรมานนะต่อ ดวงจิตทั้งหลายนะจนกลายเป็นคู่กรณีกรรมเจ้ากรรมนายเวร กันทั้งหมดทั้งสิ้น นะไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำก็ตาม นะแล้วก็สิ่งต่างๆก็ตามที่ยังคงเป็นความยึดหลงยึดติดอยู่ในบูรพกษัตริย์ทั้งหลายนะอยู่ในผืนแผ่นดินอยู่ในแว่นแคว้นดินแดนอยู่ในหน้าตำแหน่งหน้าที่การงานก็ตามการถือน้ำพิพสัญญานะคำสัตย์สาบานทั้งหลายนะคำสาปแช่งทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่เคยผูกมัดผูกพันกันมาทั้งหมดทั้งมวลนะ น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโสโส จงมีส่วนทั่วกันไปตลอดไปนั้น มีฝนทั่วกัน ซุ่ม